สำหรับเรื่องถัดไปอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการแจ้งเบาะแสยาเสพติดอันนี้เอามาฝากพี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถหารายได้ได้นะครับบอกเลยว่าแค่แจ้งเบาะแสออกไปแล้วก็ถ้ามีการดำเนินคดีนะครับและท่านสามารถติดตามได้ด้วยนะว่าเบาะแสที่ท่านแจ้งไปเนี่ยมีการดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับและไม่มีการเปิดเผยตัวตนของผู้ที่แจ้งนะครับสำหรับระบบนี้ผมชอบมากเลยว่าเป็นระบบบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนคืออะไรนะบล็อกเชนก็คือระบบที่อยู่ในคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเนาะเวลาท่านนะไปแจ้งเบาะแสยาเสพติดข้อมูลท่านจะเข้าไปในอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวตนของท่านนะครับตัวตนของท่านทั้งหมดชื่อนามสกุลนะครับอะไรต่างๆเบอร์โทรเบอร์โทรที่อยู่เขาจะให้กรอกเข้าไปอยู่แล้วแต่ระบบบล็อกเชนเนี่ยมันจะปิดนะครับปิดไม่ให้ใครคือคือเจ้าของระบบเองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้ที่แจ้งไปน่ะคือใครนะแล้วก็เวลารับเงินนะเวลารับเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเงินรางวัลในการแจ้งนำจับหรืออะไรเงี้ยเมื่อคดีมันถูกดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับถ้าแจ้งไปแล้วแล้วสืบไปเรื่อยๆนะครับแล้วมีการยึดทรัพย์อะไรต่างๆเขาจะให้รางวัลนำจับเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านคิดว่าเยอะไหมล่ะถ้าล้านหนึ่งท่านคิดว่าได้เท่าไหร่นะครับถ้าจับแก๊งยาเสพติดแล้วมีการยึดทรัพย์สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยท่านจะได้รับเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านนะครับร้อยหนึ่งได้ห้าบาทนะครับ หนึ่งพัน ก็ได้ห้าสิบ หนึ่งหมื่น ก็ได้ห้าร้อยนะครับ หนึ่งแสน ก็ได้ ห้าพัน หนึ่งล้านก็ได้ ห้าหมื่น นะถ้ายึดทรัพย์ หนึ่งล้านท่านจะได้รับเงินส่วนต่างนะครับตรงส่วนที่เป็นเงินรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ ห้าหมื่น นะครับถ้าเป็นสิบล้านท่านก็ได้ ห้าแสน นะนะครับตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหน้าตานะครับและคู่มือการใช้งานเนี่ยสำหรับเว็บไซต์ปปส.เนี่ยในการแจ้งนะครับเบาะแสยาเสพติดเนี่ยแบบไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยนะครับก็มีการให้ข้อมูลมาโดยเพจนะครับของคุณกวางนะไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับท่านเป็น รองโฆษกนะครับรัฐบาลนะอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะนะครับข้อมูลนี้ข้อมูลจริงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิธีการท่านจะ หาเงินเนี่ยนะครับโดยวิธีนี้จะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแจ้งยังไงวิธีการจะมีคู่มือบอกอยู่นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนะอันนี้อันนี้ต้องต้องต้องมานำเสนอกันเลยเพราะว่าตัวผมเองผมก็ชอบนะในลักษณะนี้คือแจ้งเบาะแสแต่ว่าเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นใครนะแล้วเรามีสิทธิ์ที่ จะได้รับรางวัลนำจับนะครับอันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ที่เราสมควรจะได้รับเลยแล้วก็เขาโอนเงินเข้ามาเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้ามาในระบบ เงินดิจิตอลนะครับแต่ท่านเนี่ยจะต้องมีกระเป๋าเงินดิจิตอลเอาไว้รับเงินค่านำจับตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับไปดูคู่มือนะครับอันนี้เปิดเผยมาเมื่อวานเลยนะเปิดเผยมาเมื่อวานว่าเปิดแล้วระบบนี้นะนะครับก็ดีมากๆเลยบางทีเราอยู่เฉยๆอะเราอยู่เฉยๆเราก็มีเบาะแสเรารู้อะเราแจ้งได้เลยแต่คนที่รับแจ้งเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครด้วยนะนะครับรัฐบาลนะไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นใครสำนักงานปปส.ก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครเขาไม่สามารถสืบสืบตัวตนเราได้นะครับสืบตัวตนเราไปได้ด้วยนะครับอันนี้คือเว็บไซต์นะครับหน้าตาเว็บไซต์นะครับเขาก็จะแจ้งให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปนะนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีนะครับข้อมูลที่ท่านจะต้องแจ้งนะครับก็คือแจ้งข้อมูลสำคัญในการแจ้งเบาะแสนะครับก็คือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครเมื่อไหร่นะแจ้งแบบนี้นะนี่นะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของหน้าเว็บไซต์เอาไว้นะเว็บไซต์หนึ่งสามแปดหกนะ ดอ โอ เอ็น ดอท ซี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะอันนี้เป็นหน่วยงานราชการแน่นอนนะเพราะว่าลงท้ายด้วย ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเมื่อเข้าไปแล้วก็จะมีข้อมูลที่ให้เรากรอกนะว่าลักษณะการกระทำผิดอย่างไรค้าขายเสพมั่วสุมนะครับสถานที่ขายค้านะครับแล้วก็นำตัวผู้เสพเข้าบำบัดนะนี่หรือมีการผลิตมีการปลูกนะปลูกนี่ก็อาจจะเป็นพวกพืชเนาะ <laughs> พืชที่ผิดกฎหมายนะแล้วก็สถานที่อ่ะสถานบันเทิงนะครับใส่ชื่อสถานที่จังหวัดนะครับอำเภอนะครับเขตเข้าไปแล้วก็ข้อมูลยาเสพติดตรงนี้ก็จะเป็นยาบ้ายาไอซ์แล้วก็อื่นๆอื่นๆได้ยาอียาเคนะแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับแล้วก็มากรอกหน้านี้ว่ารูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไรนะครับชื่อจริงถ้ารู้ก็ใส่เข้าไปชื่อเล่นอายุอาชีพนะหน่วยงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไหมนะแล้วก็ใส่รายละเอียดนะมีความสูงเชื้อชาติรูปร่างนะสีผมหน้าตาใส่แว่นไหมนะครับมีหนวดเครามีรอยสักตรงไหนนะกางเกงใส่แบบไหนนะรองเท้านะใส่แบบไหนนะครับแล้วก็ ระบุลงไปตรงนี้นะช่องนี้นะครับใช้มือถือทำได้นะครับอันเนี้ยนะครับใช้มือถือแจ้งได้แล้วก็ประเภท ทรัพย์สินนะครับก็คือมีที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างไหมก็คือถ้าเราไปที่สถานบันเทิงเนาะหรือตามจุดที่เราถ่ายรูปมาแล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปนะนะครับมียานพาหนะไหมนะครับเป็นรถทะเบียนอะไรนะครับแจ้งเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับกรอกเข้าไปแล้วก็ถ้ามีรูปนะก็ถ่ายรูปเข้ามาเนี่ยคนนี้เลยอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่างนะเนี่ยแล้วก็กดอัปโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ ขั้นตอนในการรับเงินเนาะนี่อันนี้นะครับท่านจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรางวัลที่รัฐบาลนะครับหรือทางปปส.นะครับได้ดำเนินคดีแล้วก็คดีสิ้นสุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขายึดทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ท่านจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญนะครับก็คือท่านจะรับเงินเป็น เงินดิจิตอลเขาเรียกว่าเงินดิจิตอลก็คือทางพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องคริปโตเคอเรนซีถ้าใครอยากรู้นะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกไปเลยว่าเวลาเราเราจะเปิดนะครับบัญชีนะครับที่เป็นไม่ระบุตัวตนเนี่ยนะครับที่เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาเรียกกระเป๋าเงินดิจิตอลนะกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันมันเป็นของธนาคารเนาะแต่อันนี้เป็นในรูปแบบดิจิตอลไม่สามารถระบุได้เลยว่าเลขบัญชีเนี่ยคือของใครท่านก็ลองดูว่าเนี่ยตอนนี้เทคโนโลยีพวกเอ่อบล็อกเชนเนี่ยมันมันล้ำยุคกันไปขนาดไหนคือไอ้รหัสที่เป็นเลขกระเป๋าเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะหกสิบกว่าตัวนะครับบางทีก็เป็นร้อยตัวนะครับที่เป็นตัวเลขที่เราไม่สามารถจำได้หรอกนะครับเราจะต้องใช้การคัดลอกมาอย่างเดียวนะครับเพื่อใช้ในการรับเงินตรงนี้นะข้อสำคัญคือท่านจะต้องมีบัญชีที่เป็นบัญชีดิจิตอลที่เป็นสกุลเงินที่เป็นคริปโตนะครับตรงนี้เนาะก็เลือกสกุลได้ว่าท่านจะรับเงินเป็นสกุลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกนะครับว่าเวลาเราแจ้งเบาะแสเราจะจะรับเงินเนี่ยเราต้องไปเปิดบัญชีที่เป็นบัญชีคริปโตก่อนนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับผู้แจ้งนะครับอันนี้ท่านจะให้ก็ได้หรือท่านจะไม่ให้ก็ได้นะนะครับอันเนี้ยกรอกข้อมูลก็ได้ว่าท่านคือใครหรือไม่กรอกก็ได้นะอันนี้คือรัฐบาลหรือปปส.ก็จะไม่รู้เลยว่าท่านคือใครแต่ว่าเวลาถูกจับดำเนินคดีขึ้นมาเงินนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเข้ากระเป๋าเลขนี้นะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าเรื่องนี้ดีมากเลยดีเลยแหละนะครับมันจะสามารถมีเบาะแสนะครับไปตามจับพวกที่ค้ายานะครับได้เยอะเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่จะแจ้งเบาะแสให้ตำรวจเนี่ยบางทีต้องบอกข้อมูลตำรวจหมดเลยว่าคือใครแต่บางที เราไม่อยากจะบอกอะนะเราไม่อยากจะบอกเราไม่อยากจะไปยุ่งอะไรตรงเนี้ยแต่เรารู้เบาะแสก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับแล้วท่านสามารถติดตามได้ด้วยนะว่าอ่าเลขเรื่องที่ร้องเรียนไปเนี่ยเลขเนี้ยมันดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับสามารถติดตามได้ด้วยนะครับระบบนี้โอ้โหผมชื่นชื่นชมเลยนะ เยี่ยมเลยนะครับเรื่องระบบการแจ้งเบาะแสแล้วก็ ให้รางวัลนำจับนะครับโอนผ่านเข้าคริปโตเคอเรนซีอย่างนี้นะครับผม ยินดีแหละสำหรับในเรื่องของการพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาเนาะนะครับสำหรับปปส.เนาะนะครับทุกท่านเนี่ยที่ที่นั่งอยู่ที่เห็นเนี่ยนะเนี่ยนะนายสมศักดิ์เทพสุทินนะเนี่ยนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลยนะครับแล้วก็ท่านวิชัยนะครับชัยชัยมงคลนะครับเลขาธิการปปส.นะแถลงเมื่อวานนี้เลยนะครับแถลงมาล่าสุดเลยทีนี้ผมว่าก็จะอยู่ที่ตำรวจนั่นแหละว่าจะตามจับหรือไม่ตามจับแล้วก็เป็นช่องทางนึงนะสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับถ้ารู้เบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดแจ้งทิ้งทิ้งไว้ก่อนเนาะแจ้งทิ้งไว้ก่อนแล้วถ้ามีการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะเข้ามาในกระเป๋า ของท่านเองนะครับตรงนี้เนาะนะครับ